พุทธศักราช 2367 ในแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่
จะเล่นแต่กล้องมันแบตจะเล่นกล้อง
พิจิตรบุรี present จังหวัดหน่อย present จังหวัดหน่อย
สวัสดีค่ะ ในที่สุดเราก็ตามหาจังหวัดพิจิตรบุรีจนได้นะคะ ค่ะสินค้าที่ลือชื่อก็คือกล้วยอบน้ำผึ้งของป้าเพียรนี่แหละค่ะ 10 บาทนะคะ
ป้าเพียรนี่ญาติใครอ่ะ
ป้าเพียรเป็นญาติเราไหมคะ ป้าเพียรเป็นญาติใครคะพี่
ป้าเพียรญาติใคร
ไม่มีญาติใครครับ เป็นคน ที่มุมานะสร้างตัวจนได้เป็นโอท็อปจังหวัดพิจิตรนะคะ สวัสดีค่ะเทิดไทยองค์ราชันของชาวจังหวัดพิจิตรนะคะ จังหวัดที่ที่สุดของประเทศไทยก็คือ กำแพงเพชรล่ะค่ะ
เปื้อนนะจะไม่เหนียวไม่เหม็นของหนูรับประกันนะ ถ้าเกิดเป็นนะพี่เหมือนสอนอนะพี่ คลองเตยนี่ไง เมื่อ5 ธันวามหาราชปีที่แล้วพี่ที่ผ่านมาปีที่แล้ว
เที่ยวป้าไปไหน ไปไหนแล้ว
งานไหนนะครับ ไม่แน่ใจ แต่เป็น บริษัทที่เขา อาจจะร่วม
แก้วละ20 บาทค่ะ